Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในชาวราศีกันย์นะคะ ลัคนาราศีกันย์ด้วยแล้วกันนะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงความรักพลังงานโดยรวมอีกเช่นเดิมนะคะ ชาวราศีกันย์มาดูกันนะคะว่าพลังงานดวงความรักของคุณประจำนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ พลังงานของคุณนะคะ มีความเป็นเด็กถือไม้เท้ามานะ มี10เหรียญนะคะ มี3เหรียญ มี Strength ช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะ แต่ว่าเป็นความเหนื่อยที่คุณจะรู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่คุณทำทุกอย่าง สิ่งที่คุณตั้งใจใช้ความอดทนในการทุ่มเท ในการรอคอยทุกอย่างเนี่ย มันจะมีโอกาสได้รับความชื่นใจ ได้รับข่าวดี การสมหวัง การประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดังใจสมปรารถนา ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเราปลอดภัย เรารู้สึกว่าเราโล่งอก จากเดิมก็อาจจะต่อสู้มาโดยตลอดเนาะ ชาวราศีกันย์นะคะ เหมือนกับว่าเผชิญอยู่กับสถานการณ์ที่ครึ่งๆกลางๆ สถานการณ์ที่ต้องใช้ความอดทน ไม่มั่นใจว่าจะรอดไหม แต่สุดท้ายนะ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจด้วยความเป็นชาวราศีกันย์อยู่แล้วอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีความชัดเจน มีความแน่วแน่ ทำให้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณพร้อมที่จะต่อสู้ คุณพร้อมที่จะทุ่มเทเอาชนะความยากและท้าทาย เผชิญกับความยากลำบากเพื่อนะคะ การประสบความสำเร็จให้สมใจดังปรารถนาแล้วทุกอย่างนะ ก็เป็นไปตามที่คุณทุ่มเทมา เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ มีนาคมนี้เนี่ยจะเห็นว่าคุณเองค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองมากๆ มีความรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม แล้วก็จะเป็นความรู้สึกที่เราให้เกียรติตัวเอง ศรัทธากับตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก็จะถามความรู้สึกตัวเอง ถามความสะดวกและความต้องการของตัวเองมาก่อนเลยนะ จะไม่ได้สนใจและคนรอบข้างหรือว่าสถานการณ์ใครจะมองว่าคุณเป็นอย่างไร คุณคิดว่าเวลาเนี้ยคุณรับผิดชอบในสิ่งที่คุณอยากให้มันโอเคที่สุดเต็มที่แล้ว พอมันได้รับความสำเร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่าเราอิ่มเอมหัวใจนะคะ จะเห็นได้ว่ามีเดอะซันนะ พลังงานความรักเนี่ยบางท่านนะคะ เราอาจจะต้องเผชิญกับความรักที่เรารอคอยความชัดเจน หรือว่ารอคอยวันเวลาให้คนรัก ให้คนที่คุณกำลังรู้สึกดีนะ เห็นคุณค่าในตัวคุณ หากคุณไปแอบรักแอบชอบใครที่ผ่านมาเราอาจจะพยายามที่จะเข้าหาเขา หรือว่าพยายามที่จะทำให้เราได้ สารภาพความรู้สึกให้ได้อยู่ใกล้กันมากที่สุดเนี่ยมันเหมือนกับมันรอคอยแค่วันเวลาที่คุณจะสารภาพรักสารภาพหัวใจออกไปนะคะใครที่แบบคบกันมาหรือว่าอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้เหมือนเปิดใจในการสารภาพรักสารภาพความรู้สึกต้องการที่จะสารภาพขอเพื่อที่จะคบขยับสถานะมันก็คุ้มกับที่เรารอคอยที่เราทุ่มเทมาโดยตลอดนะคะเป็นเพราะคุณเองก็มีความแบบแน่วแน่ด้วย เราเองจะไม่ได้รู้สึกว่าโหยหาความรักหรือวิ่งตามความนิ่งของคุณนะคะไม่ว่าจะเรื่องของการพูดคุยท่าทีของคุณเนี่ยที่คนที่เข้ามาหรือคนที่คุณรักคนที่คุณสนใจเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่าคุณดูมีพิรุธดูเปลี่ยนไปก็เกิดความกลัว กลัวว่าคุณจะไม่สนใจก็จะทำให้เป็นแรงกดดันทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยเขาพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อต้องการอยากจะรักษาคุณเอาไว้นะคะใครที่ไม่ชัดเจนก็มีโอกาสแล้วที่คนกำลังคุยอยู่ในทุกวันเนี้ยเขาจะพัฒนานะคะเปิดใจเพื่อที่ต้องการเปิดตัวกับคุณอย่างเป็นทางการนะหรือใครที่คบกันมานานมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่า เราพูดคุยมาโดยตลอดเราอดทนรอวันที่เขาจะ มาใช้ชีวิตคู่แต่อาจจะด้วยอุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ย นะคะหรือปัญหาอะไรก็ตามคือเราทุ่มเทกับการรอคอยเขาเดือนมีนาคมนี้นะชาวราศีกันคือคุณจะไม่รอใครทั้งนั้นคุณรอแค่วันที่ตัวเองเนี่ยจะอาจจะไปเจอคนใหม่หรืออาจจะไปทำอย่างอื่นแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องง้อคนรักไม่ต้องง้อ คู่ชีวิตคือคุณจะต้อง ทำให้คุณอยู่ได้โดยไม่ง้อใครเนี่ยพลังงานของคุณมันเป็นแบบนี้นะคะคนรักของคุณเนี่ยก็จะพยายามดิ้นรนพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอยากที่จะ แต่งงานอยากที่จะมั่นหมายหรือว่าเริ่มอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวเริ่มอยากที่จะให้ความสำคัญให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีค่ามากที่สุดทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพิเศษมากที่สุดจะเห็นว่าคนรักนะคะหรือคนที่เข้ามาเนี่ยตามใจคุณมากๆเอาใจคุณมากๆจากเดิมที่คุณเป็นฝ่ายพยายามนะมามีนาคมนี้นะจะมีแต่คนพยายามที่จะเข้าหาคุณเนี่ยค่ะพยายามที่จะรักคุณพยายามที่จะพิสูจน์ให้คุณแบบรู้สึกว่าคือคุณคือคนที่เป็นโลกทั้งใบสำหรับเขาเนี่ยค่ะชาวราศีกันนะมันอาจจะมีพลังงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์พลังงานของชาวราศีสิงห์พลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะเข้ามาเนาะในความสัมพันธ์นะหรือว่าใครที่แบบรอคอยในเรื่องของการมีบุตรบริวารนะรอคอยการมีบุตรมาตลอดเลย แต่ว่า อาจจะด้วยปัจจัยต่างๆนะความพร้อมต่างๆมันยังไม่ถึงเวลาเดือนนี้แหละค่ะมีนาคมนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการมีบุตรบริวารเกิดขึ้นหรือนะคะหากคุยกันอะไรเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการจะซื้อบ้านย้ายไปอยู่ในกับคนรักไปใช้เวลาร่วมกันไปสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันเดือนนี้ล่ะค่ะมันก็จะมีโอกาสที่ได้รับข่าวดีเกิดขึ้นเนี่ยอะไรที่เราเหมือนกับวางแผนกันเอาไว้เนี่ยแต่มันยังไม่มีโอกาสสักทีในการที่จะลงมือทำมันไม่มีอะไรที่จับต้องได้เดือนมีนาคมนี้ล่ะค่ะทุกอย่างมันจะปรากฏขึ้นมันจะมีความชัดเจนจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับคุณนะหรือใครที่แบบโสดสนิทมานานมากๆตัวคุณเองพยายามหาความรักมาโดยตลอด พยายามที่จะพูดคุยพยายามออกเดทหรือว่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะดึงดูดคนดีๆมันก็ไม่เจอสักทีพอเรากลับมาเป็นตัวของตัวเองพอเราไม่ได้สนใจใครเนี่ยคะชาวราศีกันจะมีแต่คนวิ่งเข้าหาคุณจะมีคนเข้ามาจีบจะเจอคนที่เรารู้สึกว่าศีลเสมอกันจะเจอคนที่เรารู้สึกว่าเราถูกใจมากๆรู้สึกได้เลยนะว่าเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตที่นำพาให้เราได้มาเจอกันเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคู่แท้ความรักของคุณจะมีความสุขมีความสมหวังมีความรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวดีๆนะคะอะไรก็ตามที่คุณตั้งใจทำไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องความรักทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จได้ดั่งใจปรารถนาคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะชาวราศีกันถือว่าเป็นดวงที่ดีมากๆปังมากๆทุกๆเรื่องเลยนะเราทำให้คุณเนี่ยชื่นใจทั้งๆที่คุณไม่ต้องดิ้นรนทำอะไรนะคะทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณเองความสำเร็จทั้งเรื่องของความมั่นคงหน้าที่การงานการเงินแล้วก็ความสำเร็จเรื่องความรักคู่แท้จะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะโอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่า เป็นกำลังใจนะคะให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะ แล้วก็ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวไฮจะแปะทิ้ง ช่องทางรายละเอียด LINE แอดเอาไว้ให้นะคะด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่าวันนี้สวัสดีค่ะ